กินข้าวอยู่ ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ ตั้งใจทำงานนะ ดูสิสบายเกินไปเปล่าเนี่ยพุงยื่นพุงยาว <laughs>
ยังไงมันก็ไม่ลงแล้วอ่ะ
ทำไงอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ลง
สบายไปเปล่าคะ
ไม่สบายหรอก
เอางานเพิ่มไหม
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ย ถูอีก3 รอบ
นี่ก็ถูทุกวันแล้วเนี่ย
<laughs>
ก็มีงานรออยู่นู่นน่ะนู่น
อะไรคะ
นู่นน่ะ
อืม
หวานมันใช่ไหม
ใช่ใช่มีลูกเดียวแหละที่โอเคอ่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าทุเรียนมันมาใหม่ไง
ส่วนไอ้แพ็คนั้นมันออกจะไปครีมครีมนะ
อืม
ครีมครีมสีออกไม่เหลืองอ่ะขาวอ่ะเนาะ
ค่ะ
ให้ผมช่วยอะไรไหมครับพี่ต้อย
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้เป็นทุเรียนที่โลตัสนะคะ นี่ วันนี้โลละเท่าไหร่คะ
179ค่ะ
179ลูกนี้กี่โล4 โลเหรอ
2 โล 3
อืม ฝีมือมากเลย มีดมันคมมากๆเลย
ไม่คม
จริงเหรอ
จริง มีดไม่คม
เห็นเขาปอกที่ตลาดนะชับชับชับเลยนะ
ใช่อืม แต่นี่มีดไม่คม
เนี่ย นี่เนื้อโอเคไหมเนี่ย
เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในอะเนาะ
ใช่จะเป็นเนื้อนี้
ว้าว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 
ถ้าเป็นกรอบนอกนุ่มในจะเป็น
กรอบนอกนุ่มใน ได้ไปแล้วแพ็คหนึ่งนะ
อืมแต่อันนี้ของลูกค้า
<laughs> อืม
เขาสั่ง
เก่งนะเก่งนะเนี่ย
พนักงานเขายุ่ง
เก่งนะเนี่ยปอกทุเรียนเป็น
ใช่ไหม ของเขายุ่งนะพนักงาน
ออกจากตรงนี้ไปก็ไปเป็นแม่ค้าพนักไอ ปอกทุเรียนได้เลยนะเนี่ย
อืม มีอยู่วันหนึ่งปอกไปประมาณ70 กว่าโลมั้ง
<laughs> ว้า เก่งจัง
มันสุกอะทุเรียนอืม
มันสุกเหรอ ปอกแล้วใส่แพ็คขายใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่แต่ลูกค้าก็ยืนรอนะไม่เชิงว่าแบบสุกงอมอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ อ่า
คือมันพอเราเคาะแล้วมันไอ้นี่แล้วอะ
มันรู้สึกว่ามันไม่นิ่มมันนิ่มในแล้วนะ
เออมันไอ้นี่แล้วก็เลยต้องปอก ช่วยเขาแหละช่วยแผนกเขา เพราะว่าอันนั้นเขาก็ไม่ทำไง
อืม ว้าวโหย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  เราอยากได้แบบนี้แหละแต่มันนะนั่นได้ไปแล้วก็ไม่เป็นไร
อันนั้นน่ะสวย
สวยนะเนี่ยอยู่ในรถเนี่ย
ใช่อันนั้นน่ะสวย ไม่เละนะลูกนั้นน่ะ
ไม่เละถามน้องแล้วแหละน้องบอกว่ากรอบนอกนุ่มในพี่
อืม เนื้อนุ่มแต่อันนี้จะออกแข็งหน่อยแต่ว่าก็เป็นกรอบนอกนุ่มใน
อืม น่ากินมากเลยค่ะ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยมาไม่ตื้อตื่นเลยค่ะ ฝนจะตกแล้ว เดินมาของที่รถ ว้าว ลมแรงมาก ฟ้ามัวดิน รอบนี้เลยค่ะ แรงมากค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว4 โมง4 โมงเย็นนะ ว้าวยืนแทบไม่อยู่เลยลมแรงมาก เดินออกมาเอาของที่รถนะคะ โอ้ ว้าว